สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเก็บแก้วมังกรกันนะคะ เป็นแก้วมังกรที่สุกแล้วนะคะ ระวังหนามด้วยนะ แต่ที่จริงก็ต้อง ทำการหมุนนะ หมุน หมุน หมุนไม่ค่อยได้นะคะ ต้องให้ตากล้องหมุนค่ะ คือคือต้องค่อยๆหมุนนะคะ ให้ตากล้องเขาหมุน เพราะ <coughs> ว่า จะอาจเกิดอะไรก็ได้คือ
จับจับจับแล้วหมุนอย่างเงี้ย จับสองมือสองมือจับแล้วสองมือหมุนไปเรื่อย
เจ็บ
เออ
นี่ค่ะ
ได้แล้วเห็นไหม
ได้แก้วมังกรแล้วหนึ่งลูก
อ่านลูกนี้ด้วยลูกนี้
เห็นไหมคะ นี่ ได้แล้วนี่
ระวังหนามนะ
ให้ตากล้องหมุนอีกรอบหนึ่งนะคะ
ไหนลองหมุนลองหมุนจับจับสองมือแล้วหมุนหมุนไปเรื่อยๆหมุนอย่าหยุด
อุ๊ย ผ่าเนื้อออกมาเลยนะคะ เนื้อน่าอร่อยมากเลย อันนี้ต้อง ค่อยๆค่ะ อุ้ย หายแล้ว ฮะ อืมถ่ายคลิปอยู่ อย่าไปเอาเองก่อน แป๊บนึงนะคะ นี่มาดูลูกตรงนี้เร็ว ใหญ่มาก เห็นไหมคะ ตรงนี้จะจะใหญ่กว่านะคะ
หมุนได้ไหมอันเนี้ยหมุนได้ไหมลูกใหญ่
หมุนได้ ได้เลยค่ะ
อ่ะจับดึงออกมาให้ห่างๆกันก่อนอ่ะแล้วหมุน <laughs> เดี๋ยวปล่อยปล่อยเออได้ไหม ช้ำหมดจานเนื้อเป็นยังไงบ้างสีอะไร
สีแดงค่ะ
หมุนต้องหมุนให้มันตรงๆอ่ะ
อุ๊ย เนื้อเนื้อนิ่มมากเลยเป็นปากแดงนะ ปากแดงขนาดนี้เลย นี่ แค่เก็บมาเอาลูกเล็กไหมคะ
นี่ลูกนี้ด้วยลูกนี้ด้วยเนี่ยตรงพื้นอ่ะตรงพื้นอ่ะ
ลูกนี้ ตรงพื้นด้วยเนาะ นี่เป็นแบบนี้นะคะพอเก็บมาได้เป็นแบบนี้ อันนี้คือไม่ผ่าเนื้อนะคะ เราต้องค่อยๆหมุน
นู่นทางนู้นทางนู้นเลยทางนู้นเลย
เราต้องค่อยๆหมุนนะ อันนี้หมดแล้วแม่
ลูกเล็กนี่ไงลูกเล็กเนี่ยลูกเล็กตรงหน้าหนูเนี่ย
โอ้โหยังเขียวอยู่เลย เขียวๆคิดว่าคุณแม่จะเอาไหมคะ
หมุนได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ต้องต้องใช้สองมือ
เดี๋ยวคุณหนูค่ะ เก็บตรงนี้นะคะ ดีเช็ดตรง
หิ้วเลย หิ้วเลย เต็มตะกร้าแล้ว
เต็มตะกร้าแล้วเดี๋ยวเราไปเก็บต่อกันค่ะ
เดินย้อนกลับไป
เดินย้อนกลับไป
นี่ไง ลูกนี้อีกลูกนึง เก็บได้ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเก็บไม่ได้นะ ระวังหนามนะคะ
อ่าไม่หลุดอ่ะ มันต้องใช้มีดอ่ะ โอ้ยอ่ะอุ้ย เนื้อหลุดออกมาเลย
ไหนดูสิคะ อร่อยอร่อยมากเลยนะคะหมูแดงหมูแดงกัดหมูแดงกัด
อ่ะ ไปหิ้วไป
หิวไปกิน เก็บเสร็จแล้วนะคะมาดูในตะกร้ากันนี่
เยอะมาก
เยอะไหมคะ เยอะเดี๋ยวเราจะ เอาไปผ่ากินกันนะคะ สำหรับคนที่ไม่ได้กินนะคะก็คือเราเนี่ย หนักมากเลย อันนี้แม่เราหาแก้วมังกรนะคะก็เป็นเนื้อแบบลักษณะนิ่มๆนะ เป็นเนื้อแบบนี้
อืมจะไปจับดิ
จะเป็นหวานๆนะคะ ออกหวานๆ จะออกหวานๆจะ
มือมือมือโดนกล้องนอกอ่ะ
อร่อยนะ
เห็นปะเนี่ย
เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวชิมกันค่ะ
อืม อืม
นี่ อร่อยมากเลย
กัด กัด กัดเยอะๆหน่อย เอาปากที่ปากแดงไหม
Bye. You happy.